ขงเบ้งแสดงฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์แก่เล่าปี่ เมื่อขงเบ้งตกลงที่จะมาช่วยเล่าปี่ ทั้งสองคนจึงพูดคุยกันถึงเรื่องแผนการที่จะรวบรวมแผ่นดิน เล่าปี่บอกต่อขงเบ้งว่า ตนต้องการที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น แต่อาจจะเป็นเพียงข้ออ้างในการที่จะเข้าร่วมชิงแผ่นดินอย่างชอบธรรม เหมือนที่โจโฉกล่าวอ้างว่าตนนั้นทำไปเพื่อปกป้องโอรสสวรรค์ ถ้าพิจารณาถึงคำพูดที่ขงเบ้งบอกต่อเล่าปี่ จะรู้ได้ว่าขงเบ้งได้เสนอแผนการที่เล่าปี่จะทำการก่อตั้งราชวงศ์ของตนเอง การสนทนาครั้งนี้ถูกเรียกว่าการสนทนาณหลงจง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของแผนการแบ่งแยกแผ่นดิน ที่ขงเบ้งเป็นผู้คิดและเล่าปี่กลับเป็นผู้ผลักดันให้เป็นจริง แผนการนี้ขงเบ้งได้เสนอให้เล่าปี่เริ่มต้นทำการยึดอำนาจการปกครองเมืองเกงจิ๋วจากเล่าเปียว โดยให้เหตุผลว่าเล่าเปียวเป็นคนไม่เอาไหน ไม่อาจจะดูแลเมืองเกงจิ๋วได้ กับทั้งเกงจิ๋วเป็นเมืองสำคัญตามหลักยุทธศาสตร์ เล่าปี่ต้องยึดมาให้ได้ ในเรื่องนี้เราไม่อาจจะรู้ว่าเล่าเปียวเป็นคนไม่เอาไหนจริงหรือไม่ แต่อย่าลืมว่าเล่าเปียวคือคนที่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเล่าปี่ในยามที่ตกอับที่สุด แล้วเล่าปี่จะมายึดหรือหักหลังเล่าเปียว มันสมควรแล้วหรือ ขงเบ้งเสนอแผนการต่อไปว่า เมื่อยึดเมืองเกงจิ๋วได้แล้ว ต่อไปให้ผูกมิตรกับกังตังทางด้านใต้ เพื่อเป็นการต้านทานโจโฉเหนือและด้านตะวันออก จากนั้นให้ใช้กำลังทหารเกงจิ๋วเป็นฐานกำลังสำคัญในการตีเสฉวนด้านตะวันตก เพื่อยึดเอาดินแดนเสฉวนมาปกครองเป็นของตนเอง จากนั้นก็สร้างกองกำลังให้แข็งแกร่งแล้วส่งกองทัพบุกจากทางเมืองเกงจิ๋ว ส่วนเล่าปี่นำกองกำลังจากเสฉวนบุกขึ้นเหนือ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถพิชิตโจโฉและรวบรวมแผ่นดินไว้ได้เป็นส่วนใหญ่สำหรับพันธมิตรอย่างกังตังที่มีซุนกวนปกครองนั้น เนื่องจากแผ่นดินต้องมีฮ่องเต้องค์เดียว ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับสวรรค์ว่าจะให้ใครเป็นฝ่ายมีชัย จากแผนการที่ขงเบ้งเสนอมานั้น เล่าปี่ได้ปฏิเสธกรณียึดเมืองเกงจิ๋ว ด้วยเหตุว่าเล่าเปียวกับตนต่างเป็นคนแซ่เล่าเหมือนกัน จึงเป็นการไม่สมควรในการยึดเอาเมืองของเขามา แต่ขงเบ้งได้พูดจนเล่าปี่ยอมรับในแผนนี้ แต่สำหรับประวัติศาสตร์ที่เชิญโชบันทึกไว้นั้น เล่าปี่ไม่ได้โต้แย้งแต่ประการใด แต่ได้เห็นดีเห็นชอบกับแผนการนี้ คำพูดประโยคหนึ่งที่ขงเบ้งได้กล่าวกับเล่าปี่แล้วอาจทำให้มีข้อสงสัยขึ้น คือหลังจากขงเบ้งอธิบายรายละเอียดแผนการแบ่งแผ่นดินเป็นสามส่วน ขงเบ้งได้พูดไว้ว่า เมื่อถึงเวลานั้นเป็นอันแน่ใจได้ว่าจะหาผู้ใดขัดขืนไม่ มายืนคอยต้อนรับพร้อมกับสุราอาหารเป็นบรรณาการแก่ท่านนั้นไม่มี ด้วยประการฉะนี้ท่านมีหวังได้แผ่นดินจีนมาไว้ในกำมือ เป็นผู้ถือครองความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฮั่นสืบไป นี่คือประโยคสุดท้ายของขงเบ้งซึ่ง เป็นคำพูดที่ชี้ให้เห็นถึงความคิดที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจของเล่าปี่ แล้วขงเบ้งนำมาพูดขยายจนชัดเจนว่าเล่าปี่ต้องการประกาศตนเป็นฮ่องเต้ เล่าปี่เมื่อรับแผนการของขงเบ้งแล้วต่างก็เดินทางลงจากเขา จากนั้นเล่าปี่ได้แต่งตั้งให้ขงเบ้งเป็นเสนาธิการทหาร มาทางด้านฝั่งกังตังบ้าง ขอย้อนกลับไปเมื่อซุนเกียนได้รับตราแผ่นดิน ซึ่งเป็นของล้ำค่าแห่งราชวงศ์ฮั่น แสดงถึงตราประจำพระองค์ฮ่องเต้ อ้วนเสี้ยวอยากได้จึงให้เล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋วสกัดทัพซุนเกียนที่จะยกกลับเมืองเตียงสา ได้ทำการสังหารทหารเตียงสาตายเป็นจำนวนมาก ซุนเกียนต้องการแก้แค้นเล่าเปียว จึงนำทัพเรือเข้าตีเมืองกังแฮ เมืองหน้าด่านเกงจิ๋ว สามารถจับหองจอเจ้าเมืองได้ เพราะกำเหลง ขุนนางหองจอไปสวามิภักดิ์กับซุนเกียน เมื่อหองจอขาดกำเหลงก็สู้ไม่ได้จึงพ่ายแพ้ไป และทำให้เมืองกังแฮร้าง ต่อมาซุนเกียนได้รุกประชิดเกงจิ๋วแต่เสียทีเกงเหลียง ได้ถูกซุ่มโจมตีจนเสียชีวิต และถูกทหารเกงจิ๋วยึดศพไว้ได้ ซุนเซ็กลูกชายคนโตจึงขอแลกหองจอกับศพของซุนเกียน จากนั้นซุนเซ็กได้ไปอยู่กับอ้วนสุด แต่ถูกอ้วนสุดดูหมิ่นจึงเกิดความละอาย จึงเอาตราหยกแผ่นดินแลกกับกองทหาร สามพัน กับม้าอีกห้าร้อย อ้วนสุดเห็นตราหยกแผ่นดินจึงยอมแลกด้วย ทำให้ซุนเซ็กมีกำลังยกทัพไปตีเล่าอิ่ว ที่เมืองยังจิ๋ว ซุนเซ็กทำการรบได้หัวเมืองกังตังจนสามารถตั้งตนเป็นใหญ่ได้ ต่อมาเมื่อซุนเซ็กเสียชีวิต ซุนกวนน้องชายได้ครองกังตังสืบต่อ หลังจากหองจอตายเล่าเปียวคิดแค้นหมายจะยกทัพไปตีกังตัง แต่เล่าปี่ห้ามไว้ หลังจากเล่าปี่กลับที่พัก เล่ากีลูกชายคนโตของเล่าเปียว มาพบเพื่อขอให้เล่าปี่ช่วยปกป้องการปองร้ายจากนางซัวหุหยิน ขงเบ้งจึงแนะนำให้เล่ากีไปขอเล่าเปียวนำทหารไปตั้งหลักที่เมืองกังแฮ ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน จากนั้นเล่าปี่กับขงเบ้งก็กลับไปยังเมืองซินเอีย เรื่องนี้ทำให้น่าสนใจว่าทำไมขงเบ้งจึงแนะนำเล่ากีไปแบบนั้น หรือจะเป็นเพราะขงเบ้งมีเจตนาดี แต่ถ้าพิจารณาดีๆจะเห็นว่าขงเบ้งกำลังดำเนินการที่จะให้เล่าปี่ได้เมืองเกงจิ๋วมาครอง ขงเบ้งต้องการกันเล่ากีให้ออกจาก ส่วนกลาง เล่าเปียวตอนนั้นล้มป่วย และอาจจะตายได้ทุกเวลา เล่าปี่สามารถจะทำการยึดอำนาจการปกครองเมืองเกงจิ๋วมาได้ ไม่นานนักโจโฉได้นำกองทัพใหญ่บุกลงมาหมายจะตีเล่าปี่ที่เมืองซินเหยีย โดยให้แฮหัวตุ้นเป็นทัพหน้า โดยมีอีกิมและลิเตียนเป็นทัพรองบุกมาที่ทุ่งพกบ๋อง เมื่อเล่าปี่ได้ข่าวจึงให้ขงเบ้งถือดาบอาญาสิทธิ์บัญชานายทัพและทหารซินเอียทั้งปวง ขงเบ้งมอบหมายให้กวนอูคุมกำลังไปซุ่มดักคอยที่ เขาอีสัน ด้านซ้าย ให้เตียวหุยคุมกำลังไปซุ่มดักคอยอยู่ที่ป่าอันหลิมด้านขวา ให้จูล่งคุมกำลังยกไปเป็นทัพหน้า และให้เล่าปี่คุมกำลังทหารไปเป็นกองหนุน ขงเบ้งให้กวนเป๋งกับเล่าฮองซุ่มด้านทุ่งพกบ๋อง แล้วให้ทัพจูล่งกับเล่าปี่หลอกล่อให้ทัพของโจโฉมาที่ทุ่งพกบ๋อง แล้วให้กวนเป๋งกับเล่าฮองคอยวางเพลิงเผา จากนั้นให้กวนอูกับเตียวหุยคอยตีกระนาบซ้ำ แหหัวตุ้นเดินทัพไล่ตามทัพจูล่งกับเล่าปี่จนมาถลำเข้าไปที่ทุ่งพกบ๋องตามแผนที่ขงเบ้งวางไว้ ส่วนกวนเป๋งกับเล่าฮองทำการจุดไฟเผาทุ่งพกบ๋อง ทหารแห่หัวตุ้นต่างตกใจแตกตื่น กวนอูกับเตียวหุยเข้าตีกระนาบซ้ำกองทัพของโจโฉล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เหลือหนีตายกลับไปเมืองฮูโต ขงเบ้งได้แสดงความสามารถในการวางแผนการรบจนเอาชนะต่อทัพของแฮหัวตุ้นที่ทุ่งพกบองได้สำเร็จ ศึกครั้งนี้นับเป็นชัยชนะครั้งแรกของขงเบ้ง ชัยชนะครั้งนี้ทำให้กวนอูเตียวหุยจูล่งแม้กระทั่งเล่าปี่รู้สึกว่าทำไมถึงได้รับชัยชนะง่ายดายเพียงนี้ เพราะที่ผ่านมาแต่ละสงครามช่างหนักหนายิ่งนัก นี่คงเป็นเพราะมันสมองของกุนซืออย่างขงเบ้งเป็นแน่ ทหารทุกคนต่างสรรเสริญและยอมรับในสติปัญญาของขงเบ้ง ศึกครั้งแรกของขงเบ้งสามารถทำให้ตัวเองมีบารมีเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ทางด้านเล่าปี่ที่ต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่เสมอจนเมื่อได้ขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษาจึงทำให้เขาฟื้นตัวขึ้นมา ทำให้การกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นได้เริ่มต้นอีกครั้ง กวนอูเตียวหุยและจูล่งต่างชื่นชมขงเบ้ง แต่ขงเบ้งถ่อมตนและยังยกความดีความชอบให้แก่เหล่าทหารทั้งหลาย ขงเบ้งใช้โอกาสนี้ซื้อใจผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ได้แสดงถึงความหยิ่งยโสหรือหลงตัวเอง นับว่าเป็นการวางตัวของยอดผู้นำทางการทหาร ขงเบ้งได้กล่าวว่า แห่หัวตุ้นปราชัยครั้งนี้เห็นทีโจโฉคงต้องยกทัพใหญ่มาแก้แค้นเป็นแน่แท้ เล่าปี่ได้ยินดังนั้นก็ตกใจจึงถามขงเบ้งไปว่า เราควรจะรับมือโจโฉอย่างไร ขงเบ้งตอบไปว่า ถึงแม้ว่าข้าพเจ้ามีแผนสามารถรับมือกับโจโฉ แต่เมืองซินเอียนั้นเล็กยิ่งนัก ไม่สามารถจะรับมือทัพใหญ่ของโจโฉได้แน่นอน ทหารและเสบียงก็น้อย ควรที่จะหันไปใช้เมืองเกงจิ๋วรับศึกใหญ่ บัดนี้เล่าเปียวก็ป่วยอยู่ เห็นจะไม่สามารถคิดอ่านสู้รบกับโจโฉได้ ท่านควรที่จะยกทัพไปยังเมืองเกงจิ๋ว อีกทั้งเล่าเปียว เคยยกเมืองเกงจิ๋วให้แก่ท่าน ถ้าใช้เมืองเกงจิ๋วเป็นฐานที่มั่น ก็จะสามารถรับมือกับทัพใหญ่ของโจโฉได้ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็กล่าวไปว่า ก็จริงดังคำท่านพูด แต่เล่าเปียวนั้นมีคุณแก่ข้าพเจ้า ทั้งเป็นคนแซ่เดียวกัน หากจะหักเอาเมืองเกงจิ๋วดังคำท่าน ข้าพเจ้าคงทำไม่ได้ ขงเบ้งจึงกล่าวไปว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เสนอให้ท่านเนรคุณต่อเล่าเปียว แต่หากไม่ทำอย่างนี้แล้ว เกงจิ๋วก็จะตกเป็นของโจโฉ ลำพังเล่าเปียวก็ป่วยไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้กับโจโฉได้ เมืองเกงจิ๋วคงแตกเสียแน่นอน เล่าปี่ก็ยังคงยืนกรานไม่ทำตามขงเบ้ง ทำให้ขงเบ้งกล่าวไปอีกว่า อันเมืองเกงจิ๋วนั้นก็จะได้แก่ท่าน แม้มิยกไปตามคำข้าพเจ้า นานไปจะมีอันตราย เมื่อมีเหตุขึ้นแล้วท่านจึงจะรู้จักสำนึก เหตุการณ์ครั้งนี้เห็นได้ชัดเจนว่า เล่าปี่มีจิตใจที่ดีงาม มีจิตใจสำนึกในบุญคุณของเล่าเปียว และทางด้านขงเบ้งที่มีหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่เล่าปี่ผู้เป็นนาย ส่วนการตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องของเล่าปี่ ขงเบ้งจึงไม่ได้บังคับเล่าปี่ หากแต่เล่าปี่ไม่เห็นด้วยประการใดแล้วก็ต้องวางแผนการใหม่ เพื่อรับมือกับผลที่จะเกิดขึ้น ขงเบ้งได้ทำหน้าที่ของที่ปรึกษาได้อย่างถูกต้อง ถือว่าขงเบ้งวางตัวได้อย่างเหมาะสม แต่การตัดสินใจของเล่าปี่ครั้งนี้ ถือว่าผิดพลาดอย่างมาก เพราะหากเล่าปี่ทำตามขงเบ้งด้วยการกรีธาทัพเข้ายึดเมืองเกงจิ๋ว แล้วใช้เกงจิ๋วเป็นที่มั่นทำการต่อสู้กับโจโฉ เมื่อชนะศึกแล้วก็ค่อยยกเมืองคืนให้เล่าเปียว เมืองเกงจิ๋วและซินเอียก็ไม่เสียและยังไม่เนรคุณด้วย ในอีกมุมหนึ่งหากเล่าปี่ยึดเมืองเกงจิ๋วได้ ก็อาจจะเกิดศึกภายในขึ้นได้ แต่ในประเด็นนี้ขงเบ้งน่าจะเตรียมการรับมือไว้แล้ว